สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูแก๋งเห็ดนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาแก๋งเห็ดกั๋นเนาะเจ้าเนาะ มาผ่อวัตถุดิบหลักเฮาเลยเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นเห็ดเนาะ วันนี้ใจ๊ตึงสองอย่างเลย ใจ๊ตึงหูหนู ใจ๊ตึงอันเห็ดขอนขาวเนาะเจ้าเนาะ วันนี้เฮาจะแก๋งใส่แคบหมู ห่อแคบหมูเต๊อะ จุกๆ นักๆ เลยเนาะเจ้าเนาะ ใส่กระดูกหมูตวยเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป๋นจะไคร้ดับคาวเนาะ ใส่ผักนะเจ้า วันนี้เฮามีผักละ มีผักแส่วเหียน้อยเจ้า ผักแส่วอันข้างนี่เนาะ ได้มา แล้วก็อันนี้จะเป๋นใบกอมก่อ ส่วนตรงนี้จะเป๋นเครื่องแก๋งนะเจ้า อันนี้เฮาก็ตำเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเนาะ มีพริก หอมแดง หอมขาวเนาะ จะไคร้ แล้วก็กะปิเจ้า พริกแห้ง ตำ ตำ ตำรวมกั๋น ไป เฮาไปแก๋งกั๋นเลย มาเจ้า ตั้งน้ำมันหื้อเดือด แล้วก็จะใส่เครื่องแก๋งของเฮาลงไปเลยนะเจ้า วันนี้เฮาจะเป๋นแบบแก๋งคั่วนะเจ้าเนาะ คั่วเครื่องตวยมันจะหอมๆ นะเจ้าเนาะ นี่เจ้า คั่วเครื่องหื้อมันหอมๆ แล้วก็จะใส่หมูกับจะไคร้ของเฮาลงไปคั่ว กึ่งก๋างกึ่งเมืองนะเจ้า แก๋งวันนี้นะ หลังจากนั้นปรุงเครื่องเลยเจ้า ซีอิ๊วขาวลงไป ชูรสเจ้า รสดีหานิดนึง น้ำป๋าฮ้าเจ้า ใส่ไปแหมหนึ่งจวก คั่วจ๋นจิ๊นมันหดนะเจ้าเนาะ แล้วเฮาก็จะเติมน้ำลงไปเลยกำนี้ น้ำลงไปเลย น้ำเดือดขนาด นี่เจ้า หมูเฮาสุกแล้วเนาะ ใส่เห็ดของเฮาลงไปเลย นักอะละเน่อนี่นะ ใส่แคบหมูลงไปเลยกำนี้ มักอันไหนก็ใส่อันนั้นนะเจ้า ไปใส่ผักเจ้า แคบหมูมันไก่ๆ อืดๆ น้ำเนาะ ใส่นี่ไปเลย กอมก่อลงไปเลยเจ้า นี่ใส่ผักแส่วด้วยนะวันนี้นะ นี่นะเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าสำหรับเมนูแกงเห็ดของเฮาเนาะใส่แคบหมูใส่ผักแซวตัวนะเจ้าเนาะใส่ผักละตัวหอมๆเหมาะๆเลยนะเจ้า วันนี้เฮาทำเป็นแกงคั่วนะเจ้าลองไปแยกกันพอเน้อนะเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าเพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า